ชมเดือนกองจันทร์ค่ะ เป็นคุณครูข้าราชการบำนาญค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
อนุบาลมหาสารคามค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 70 ปีค่ะ
อยากจะบอกตัวเองในวันที่อายุน้อยกว่า จะบอกอะไรกับตัวเองในวันที่ยังเป็นวัยรุ่นครับ
เข้าวัดช้าเกินไปค่ะ
รู้สึกยังไงกับตัวเองในวันนี้ในตอนนี้คุณมองตัวเองว่าเป็นยังไงครับ
ยาวไปไหม <laughs> ณ ปัจจุบันนี้มีความสุขแล้วกับที่ตัวเองคิดที่อยากจะเข้ามาทำบุญที่วัด แต่ก่อนมีความรู้สึกว่าหลงทางอยู่ คุณครูก็มีความรู้สึกว่านิยามที่เขาทฤษฎีที่เขาคุยกันว่าคนมีสองประเภทที่มาวัดหนึ่งไปวัดสองเข้าวัด ตอนเริ่มแรกเนี่ยคุณครูก็จะเป็นไปวัดไปก็คือชวนเพื่อนชวนก็ไปใครชวนก็ไปไปโน่นไปนี่วิ่งคำว่าเข้าวัดยังไม่มีณปัจจุบันนี้เป็นการเข้าวัดเข้าวัดก็คือเริ่มศึกษาปฏิบัติตามที่พ่อแม่ครูอาจารย์อบรมสั่งสอนเราได้ทำทานได้รักษาศีลแล้วก็ได้ภาวนาเมื่อโอกาสเหมาะๆก็ทำจ้ะ
อาจารย์คิดว่าคนรอบตัวมองอาจารย์ว่าเป็นยังไงครับตอนนี้ครับ
ทุกวันนี้ทุกคนก็ happy กับคุณครูนะเดิมเราอาจจะมาจากข้าราชการเนาะข้าราชการส่วนมากนี่ก็จะบุกเบิกทาหน้าที่การงานของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองก็ไม่ได้ค่อยได้ใส่ใจเรื่องวัดวาอารามแต่เราจะพาเด็กนักเรียนเนี่ยไปก็เรียกว่าไปวัดแต่ยังไม่ได้เข้าวัด เริ่มไปฟังไปเขาเรียกว่าไปฉาบไปทาสีแต่ยังไม่ได้ลงสีจริงนึกออกไหมแต่ทุกวันนี้เรามาลงสีจริงละส่วนที่เราจะพัฒนาไปได้มากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่บุญวาสนาเราแหละตอนนี้เรากำลังสะสมมา
อะไรคือเป้าหมายตอนวัยรุ่นที่อาจารย์อยากทำแต่ไม่ได้ทำครับ ตอนสมัยวัยรุ่นนะครับ
โอ้ยอยากเป็นคุณหมอแต่ไม่ได้ทำเพราะเกรดไม่ถึงก็เลยได้ไปเป็นคุณครู
<laughs> ในชีวิตที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์ความผิดพลาดอะไร หรือเรื่องเสียดายที่สุดอะไรที่สอนบทเรียนให้กับคุณครูครับ
ประมาท ชีวิตตัวเองประมาทในช่วงที่ยังอายุยังน้อยคำว่าประมาทหมายความว่าผู้ใหญ่สอนไม่ฟัง คนพูดเตือนก็ไม่ฟังคือจะเขาเรียกเป็นคนมีทิฏฐิสูงมากเชื่อมั่นตัวเองสูงมันก็เลยทำให้ตัวเองประมาทแล้วก็พลาดไป
ถ้าย้อนกลับไปได้อยากจะบอกอะไรกับตัวเองในวันนั้นครับ
คุณครูอยากจะเริ่มต้นว่ารู้จักฟังคนอื่น แล้วก็นำไปตรอง แล้วค่อยเดิน เนี่ยอยากจะเป็นตรงนี้นะตรงเนี้ยนะคะ
โอ้โหซึ้งมากครับถามสุดท้ายนะครับ สูตรการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของคุณครูคืออะไรครับ
ครอบครัวที่สมบูรณ์ ครอบครัวที่สมบูรณ์ มีพ่อมีแม่มีลูกมีหลาน แล้วก็มีครอบครัวที่ มีเศรษฐกิจที่พอจับจ่ายใช้สอยไม่เดือดร้อน ไม่ขึ้นบ้านเหนือลงบ้านใต้แล้วก็สามารถทำบุญได้อย่างที่ตัวเองตั้งใจอยากจะทำนี่แหละคือครอบครัวที่สมบูรณ์ของคุณครู
ขอบคุณมากครับคุณครูครับครับ
ค่ะ วัดป่าวังเลิงค่ะตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ